สวัสดีค่ะ Sunan Channel นะคะ วันนี้สุนันจะมาทำเมนูลาบเหนือนะคะ ในสไตล์แบบของสุนันนะคะ เราก็จะไปรับชมวัตถุดิบกันนะคะ ว่าของเรามีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็คือ ไส้อ่อนนะคะ ไส้ตันนะคะ แล้วก็หนังหมู แล้วก็ ตับนะคะ แล้วก็หัวใจด้วยนะคะ และนี่ก็จะเป็นหมูบดนะคะ แล้วก็เครื่องเคียงก็เนี่ยต้นหอมผักชี ผงพริกลาบนะคะ แล้วก็กระเทียมดอง น้ำกระเทียมดอง แล้วก็ หัวหอมนะคะมะนาว ก็คือน้ำกระเทียมดอง นี่ก็ กระเทียมดองหัวมันนะคะ เอามาหั่นซอยนะคะ แล้วก็มีพริกผงลาบ แล้วก็พวกเครื่องเคียงก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุง อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ มาจาก ภาคเหนือเลยนะคะ สั่งเขาส่งมาให้จากอะไรล่ะจังหวัดตากเลยนะคะเขาส่งมาให้เป็นอร่อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาอะไรพวกนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมี ผักแอมนะคะ ก็แล้วแต่ว่าคนจะชอบผักอะไรบ้างอะไรเงี้ยวันนั้นก็เตรียมไว้ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็จะมารับชมกันเลยค่ะวิธีการ ตั้งกระทะเสร็จแล้วเอาน้ำมันใส่นะคะให้ร้อน เดี๋ยวเราจะเอาหอมมาผัดนะคะ เอาหอมลงไป เจียวให้เหลืองหอมนะคะ แล้วเราก็เหลือขยับไว้ใส่ตอนเราปรุงด้วย เจียวไปเรื่อยๆจนเหลืองหอมนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาพวกหมูลงมาบดมาใส่นะคะ นี่หลังจากที่เราเจียวคั่วหอมเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำหมูลงไปผัดให้สุกนะคะ ตามแต่ชอบว่าจะเอามากเอาน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าว่ามันเยอะเราก็เอาแค่พอประมาณ มันก็จะได้รสชาติหอมหอมเจียวที่เราเจียวเข้าไว้ ลองเอาไปทำกินดูนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้สุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอา พวกเครื่องพวกตับพวกไส้อ่อนอะไรนี้ลงไปนะคะ เราผัดหมูให้สุกก่อนเลย นี่ก็ได้กลิ่นหอมหอมเจียวนะคะ ต้องให้สุกพอดีแล้วก็เอาอันนี้ลงไปได้เลยนะคะ สูตรเฉพาะตัวเลยนะคะ ลองไปทำกินดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาพวกเครื่องในใส่ลงไปเลยนะคะก็จะได้อ่อนตัวลงมาอีก ก็มีไส้ตับแล้วก็ อะไรหนังหมู หัวใจใส่ลงไปเลยนะคะ
โอเค
นี่เราผัดสุกได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาพริกนี่นะคะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะใครชอบ ไหนก็ใส่แล้วก็ ใส่หัวหอมลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เราจะใส่มะนาว บีบลงไปเลย ชอบเปรี้ยวแค่ไหนก็เอา แค่นั้นนะคะ เปรี้ยวหวานมันเค็มอ่ะ แล้วก็ผง รสนัวของเรานะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ มันเยอะเราก็ใส่เยอะหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วก็น้ำปลา นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วทีนี้ก็จะมีทีเด็ดที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือนี่เลยนะคะ น้ำกระเทียมดองนะคะ เทียมดองนะคะเดี๋ยวเอาช้อน ขาดไม่ได้ก็มีน้ำกระเทียมดอง นะคะเสร็จแล้วก็นี่เลยหัวมันก็ขาดไม่ได้เลยสำคัญมากเลยนะคะใส่ลงไปให้หมดเลยเราเอาหัวมันมาหั่นนะคะ แล้วก็คนปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ นี่คือทีเด็ดลาบเหนือ แล้วก็เดี๋ยวเราเสร็จปรุงตามใจชอบเอาแบบไหน นี่เลย อร่อยมากเลยนะคะสุดยอด อร่อย แล้วทีนี้เราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะคะพอเราปรุงได้ที่นะคะ
โอเค
โอเคนี่เราใส่ต้นหอมผักชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูอีกทีนึงนะคะว่าเป็นยังไงนะคะรสชาติ อร่อย สุนันก็จะฝาก ไว้ในช่อง Sunan Channel ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจกันนะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ